Skeleton system 2. Appendicular skeleton.
Shoulder girdle หรือกระดูกไหล่ประกอบด้วยกระดูกหลัก2ชิ้น 1. Clavicle กระดูกไหปลาร้า ลักษณะ เป็นกระดูกยาวรูปร่างโค้งเล็กน้อยตำแหน่งเชื่อมต่อระหว่าง sternum กระดูกอกกับ scapula สะบัก หน้าที่ค้ำยันไหล่ให้ห่างจากลำตัวเพื่อให้แขนเคลื่อนไหวได้อิสระ 2. Scapula กระดูกสะบัก ลักษณะ แบนกว้างมีรูปสามเหลี่ยม ตำแหน่ง อยู่ด้านหลังของทรวงอกบริเวณกระดูกซี่โครงส่วนบน Upper extremities หรือระยางบน
Humerus.
เป็นกระดูกยาวเพียงชิ้นเดียวในต้นแขน ส่วนหัว head เชื่อมกับเบ้ากระดูกสะบักที่ข้อไหล่ ส่วนปลายล่างเชื่อมกับกระดูกปลายแขนที่ข้อศอก กระดูกปลายแขนหรือ forearm มี2ชิ้นทำงานร่วมกัน 1. Radius อยู่ด้านนิ้วหัวแม่มือ 2. Ulna อยู่ด้านนิ้วก้อย Carpus bone หรือกระดูกข้อมือ เป็นกระดูกเล็กๆเรียงกันเป็น2
แถว
แถวใกล้แขน proximal row scaphoid
Lunate triquetrum pisiform.
แถวใกล้ฝ่ามือ distal row trapezium
Trapezoid capitate hamate.
Metacarpals หรือกระดูกฝ่ามือ เรียงตามนิ้ว 1-5 จากหัวแม่มือไปนิ้วก้อย Phalanges หรือกระดูกนิ้ว นิ้วหัวแม่มือมี2ข้อ proximal distal นิ้วอื่นๆ มี3ข้อ proximal middle distal Lower extremities หรือระยางล่าง Femur หรือกระดูกต้นขา เป็นกระดูกที่ยาวและแข็งแรงที่สุดในร่างกาย ส่วนหัวกระดูก head เชื่อมกับเบ้ากระดูกเชิงกราน acetabulum Patella หรือลูกสะบ้า เป็นกระดูกรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ฝังอยู่ในเอ็นเหนือหัวเข่า ช่วยลดแรงเสียดทานของกล้ามเนื้อกับข้อเข่า Tibia หรือกระดูกหน้าแข้ง รับน้ำหนักจากร่างกาย และเชื่อมกับ femur ที่ข้อเข่า Fibula หรือกระดูกน่อง ไม่รับน้ำหนักหลักแต่เป็นจุดยึดกล้ามเนื้อ Tarsus หรือกระดูกข้อเท้า Calcaneus ส้นเท้า Talus รับน้ำหนักจาก Tibia Navicular Cuboid Cuneiforms 3 ชิ้น Metatarsals หรือกระดูกฝ่าเท้ามี 5 ชิ้นเรียงจากนิ้วหัวแม่เท้าไปนิ้วก้อย Phalanges หรือกระดูกนิ้วเท้ามี 14 ชิ้น นิ้วหัวแม่เท้า 2 ชิ้น นิ้วอื่นๆ 3 ชิ้น จอยหรือข้อต่อ 1. แบ่งตามโครงสร้าง structural classification 1.1 Fibrous joints ข้อต่อแบบเยื่อยึดแน่น ไม่มีช่องว่างระหว่างกระดูก ขยับไม่ได้หรือแทบไม่ขยับ ตัวอย่าง รอยต่อของกระดูกกะโหลก sutures 1.2 Cartilaginous joints ข้อต่อแบบกระดูกอ่อน มีชั้นกระดูกอ่อนเชื่อมกระดูก ขยับได้เล็กน้อย ตัวอย่างข้อต่อกระดูกสันหลัง รอยต่อกระดูกหัวหน่าว pubic symphysis 1.3 Synovial joints ข้อต่อแบบน้ำหล่อเลี้ยง มีโพรงข้อต่อ joint cavity และเยื่อหุ้มข้อต่อ synovial
Membrane.
เคลื่อนไหวได้ดี ตัวอย่างข้อศอก ข้อเข่า ข้อไหล่ 2. แบ่งตามการเคลื่อนไหว functional
Classification 2.1 Synarthrosis.
ขยับไม่ได้เช่นรอยต่อกะโหลก 2.2 Amphiarthrosis ขยับได้น้อยเช่นข้อต่อ กระดูกสันหลัง กระดูกหัวหน่าว 2.3 Diarthrosis ขยับได้เต็มที่ Synovial joints แบ่งย่อยตามรูปร่างและการเคลื่อนไหว 1. Ball and socket ข้อไหล่ ข้อสะโพก 2. Hinge ข้อศอก ข้อเข่า 3. Pivot ข้อหมุนระหว่าง radius และ ulna 4. Saddle โคนนิ้วหัวแม่มือ 5. Condyloid ข้อมือ 6. Gliding plane ข้อต่อระหว่างกระดูกเท้าและมือบางส่วน